ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสเนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ คุณพุ่มเจนเซ่นมีความสนใจในด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำ เจ็ตสกี และขี่ม้า เข้าศึกษาโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬาเอกพละศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทยคุณพุ่มมีความรักชาติและภาคภูมิใจในความเป็นไทยอย่างยิ่งโดยจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เป็นสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มเจนเซ่นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์จึงทรงก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาส